กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่6กันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่6กันยายนครับเลข5ตัวออก15269 15269เลข3ตัวบนออก269 269เลข2ตัวบนออก69 69เลข2ตัวล่างออก69 69ครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่6กันยายนครับเลข5ตัวออก15269 15269เลข3ตัวบนออก269 269เลข2ตัวบนออก69 69เลข2ตัวล่างออก69 69ครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่6กันยายนครับเลข5ตัวออก15269 15269เลข3ตัวบนออก269 269เลข2ตัวบนออก69 69เลข2ตัวล่างออก69 69ครับ